สวัสดีค่ะ มาอีกรอบ เมื่อตอนกลางวันไหลมีแอดมินเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับพออีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องช่องที่สารแนยืนหนึ่งคนทางเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนหลังจากกลับเข้าบ้านไปอาบน้ำมาเรียบร้อยนะคะไม่คุยแล้วนะคะ น้ำมาแล้วใดๆใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ เมื่อตอนกลางวันให้แอดมินเป็นคนอ่านคอมเมนต์นะคะ เมื่อตอนกลางวันเลยาบอสสะดวกนะคะ เลยาค่าเลี้ยงหลานค่ะ เนาะ หาโทรศัพท์อีกเครื่องก่อน สวัสดีค่ะเม้นมาคุยกันได้เด้อมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปเบิดมื้อพี่น้องจ๋าจักว่าแม่นยากหยัง อัน ยากหยัง อยากมาเลี้ยงหลานจ้ะเขาโทรไปมากินออกมากินข้าวกันออกมาแล้วก็พาลูกไปช้อปปิ้งหลังจากพาลูกไปช้อปปิ้งแล้วก็พาลูกไปส่งบ้านนะคะพาลูกไปส่งบ้านกลับบ้านอีฉันก็อาบน้ำออกมาอีกรอบหนึ่งนะคะ กลับมากินเบียร์ต่อจ้ะชีวิต ชะนี่นะคะบ่ได้มีหยังมากมายบ่ได้ซีเรียสนะคะข่าวเหตุการณ์เป็นจังไดแน่เนาะ ตามบ่ติดเด้ข่อยนั่น ตามบ่ทัน แต่แป๊บเดียวก็คงทันแหละ เนาะเพราะว่าสารแหน่และใส่ใจ มัดจุกออกมาอย่างดีเลยเด้ อาบน้ำสระผมมาแล้วนะคะ มีอะไรมาอัปเดตไหมอัปเดตให้ฟังหน่อยสิ เห็นว่าข่อยตามข่าวว่าท่านก็อัปเดตสู่ข่อยฟังแหน่ นานๆทีเลยยาจะเป็นคนสักทีนะคะ นอนเบิดละบ่ FC ฉันไปใส่เบิด FC ฉันนอนเบิดละบ่ ฝากไปกดติดตาม Facebook ในด้วยจ้าที่ชาพัดเพนพิมพ์เนาะ มาผมเลย มาค่ะ มาใส่ว่าพื้นเข้ามาตรงนี้ มารวมกันมาว่าพื้นสู่ข่อยฟังแหน่ เพราะว่าข่อยตามข่าวบ่ทันอีหลีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยข่อยคาจะไปแต่ละแต่ทั้งวันเลย ฝากกดติดตาม Facebook หน่อยสิ ยังไม่ถึงหมื่นเลยนะมีแค่6,300เองขาดอีก6,350ขาดอีก3,650อ่ะ เออ ฝากหน่อยนะ กดติดตามเขาหน่อยนะ โอ้ขาสิลอยแล้วพี่น้องจ๋า ย่างเบิดมือมันนี่ ออกมากินข้าวมากิบเก๋มาปาร์ตี้กับน้องๆ หลังจากออกมาให้ กิบเก๋กับทุกคนแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ้าของแล้วค่ะ มา drink แรงแรงวันนี้ไม่ได้ทำคลิปทั้งวันเลย หวังว่าคงไม่ลืมกันเนาะ สำหรับเลยาชาแนลชะนีมีช่องเนาะอย่าลืมกันนะคิดถึงกันเหมือนเดิมเนาะ อยากอ่านคอมเมนต์นะ ว่าสัน ซื่นใจ ซื่นใจ เป็นอย่างไร ไหลบ้านฟ้าไหลแป๊บเดียวนะมันก็ตัดพี่น้อง บ่เข้าใจ